โอ้สิใส่เพียน
แม่น
เอาบ้าวน้องเจ้าทียังนั่น
เอา ซีนครับซีน
เซียนเซียนเซียนวะ
ชีน
เออนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับมาทาง บ้านดงหน่อยนะครับพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับบอลรุ่นครับผม
ครับสวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดเจียวพอดี
เฮ็ดเจียวบ่ครับเนี่ย
ซอยจุแม่น
เอาอีกแล้วอีกแล้วจูอีกแล้วนะครับเนาะ
พอกันคืออย่างสายตรงสิล่ะมันยังแซ่บ
สายตรง
แม่น
นะครับ
บอกกันย่ามใดก็เอาบุญย่ามนั้น
เอา สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้พี่พี่กับมาบ่ครับเนี่ย
มามาครับมา
โอ้คือกลมเข้าเนี่ยเอาละครับเอาละเอาละเอาละครับ
บ่
มันมารยาทงาม
เอาละเอาละ มารยาทงามเนาะเนาะ
ว่ามันคืออันเบ้านวงสนอกว่าเออ
คือเบ้านมครับ เอาสวัสดีครับพี่ครับเออนี่พี่ปุ๋ยนะครับเนาะ
มาเอาบุญเด้อพี่น้อง
มาเอาบุญเนาะเสียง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 รถแห่คือตึมๆเลยนั่น
รถแห่รถแห่
รถแห่นะครับเนาะ
แม่น
โอ้นี่
ยังหนังพยรุ่นตัว
เอาสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะครับบุญมันเข้าไปในพี่
ครับมวนก็ครับ
งวนเขาเนาะ
ครับ
ไอ้ถามเนี่ยจอดย่านไปใส่
เอา
อ่ะ
จอดย่านไปใส่
จอดย่าน
ย่านโอกาสย่านโอกาส
ย่านย่านย่านโอกาสวะพี่
บอลเบ้าแย้มชี้ย่านมาเลย
โอ
นี่ดาวเทียมเราดาวเทียมสองปี
้
ดาวเทียม
ตั้งใจกัน
โอ้ย
สายหนูได้ทั้งนั้น
โอ้ยผมบ่บัก
อันนี้
ผมแปรตายเลย
ผมแพ้ตายเลย
แม่นแม่นครับ
แม่นนี่ยังเจ้าชาตินี่
อันนี้ไม่ยังครับ
เพียเด้
นี่น้องไอ้เกียวไหม ที่เด็ดเลย นะครับ
มาลงซิมึงด้วย
เอามาหนงทิมมันสิทิมใส่เนี่ยเลยเอาหนงเรื่องเรื่องเรื่อง
บ่ ซิมเสียซะเอาเอา
อืม มาเจียวไหม นี่แหละบุญบ้านเฮาพี่น้อง
แม่น
นี่มาหนง
โอ้แซ่บครับแซ่บ
โอ้ย
เอา
จ้าชาตินี่กินไป
เครื่องเสียงดัง
กำลังหา
ซิมเจียวพี่น้องเอ้ย
สิบเจ้าซ่อนบ่จ้าชาติ
บุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวได้บ่เดี๋ยว
อืม
ต้องให้คลิปสั่งอะไรไม่มานี่ก็ได้
อืม
ปุ้งปุ้งปุ้งอยู่
เอ้าโอ้ผักแมนอันนี้ต้นผักยังครับเนี่ย
ลิ้นฟ้าครับ
เรียกฟ้า
ลิ้นฟ้า
ฟ้า
เพกา
เพกา
ครับ ลิ้นฟ้าเพกานะครับ รสชาติเป็นไงนะครับลิ้นฟ้าเนี่ย
มันดีขมขมมันมันตัว
ครับ
ยอดมันบ่แม่นครับ
มาเลยเลย
อืม ผมดีเดียว
ครับ
เลยตัด
เอาว่าน้องโจเจ้ากินไข่ลังไปดีกว่า เจ้ากล้าว่าไข่ลัง เอาพี่บุญกินแล้วบ่ครับเนี่ย
ฮะ
กินแล้วบ่ครับ
ยาสบายกินเหรอ หอดอยู่นี่
ซิม อืมผมอธิบายจะค้ำกันเนี่ย
ใกล้หมดแล้วเตียว
อ่าเอาลองเบิ่งเจ้าชาติ
เอาผมอธิบายเขาจะค้ำก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เที่ยง
เที่ยงเที่ยงเที่ยงมาครับเนี่ย
กว่านี้ เที่ยงเที่ยง
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เนี่ย
เมื่อรุ่นระบายเขา
เอาเตี๋ยวเนาะ
ถามในประเทศเสียมันต้องใส่มันคือจะฟ้องคักเลย
คือบ่ครับเนี่ย นี่แล้วก็จะมาซื้อเสือขึ้นเดี๋ยวมา
ตาเดียว อยากตาเดียว
มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เอาเว้ย
อืม อืม
ออกมาเลยขอมา
เป็นผ้ากินยังมั้ยเนี่ย
กา
นี่ยังครับเนี่ย
ลวกลิ้นผ้าเพี้ยกามา
โอเคจ้ะ
ขม
เข้าคือยังตกจากแข้งไหม
ไม่ไม่ได้พี่คือทิ้งที่ในตาตาเลย
มา
โอ้มันรัว
ว่าทมูเด้นกเขาทวงตาแม่เด้
ยังวะรัวเลยเริ่ม
ว่าถ้านกเขาอันนั้นตกจากห้างไม่
แม่น โอ้ยกำลังเสียบกำลังเสียบ
ว่ามั่ว
บ่หนงก็นั่งทิ้งในตาตาเลย
ผม
เหมือนเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่มิแต่นกเขาทวงตาแม่เลย
ของเทียเลย เอานะครับพี่น้องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้สำนีก่อนนะครับพี่น้องวันนี้มีโอกาสนะครับมาทาง มาทางใดก่อนมาทางบ้าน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 น้องน้อยนะครับเนาะ
มาน้องน้อย แม่น
อีสานบ้านน้องน้อยนะครับทีมงานพอรุ่นนะครับ บ่าวปุ้ยจูพักนะครับสาวปุ้ยจูพักนะครับพี่น้องเนาะ
แม่นสาย
บ่าวหนงแซ่บนัวอันนี้บ่าวยังครับพี่
แม่น
เบาแยมอีสานซิตี้ครับ
นี่นะครับบ่าว
สายหนู
สายสายหนูป่ะครับ
ครับ <laughs> ดักหนูครับ
สายหนู
เอ้าบ่ครับ
แม่น
ดักหนูห่างหนูครับ
ปากแดงขึ้นมาครับ
อ๋อปากปากแดงก็ได้เนาะ
ปากแดงกันแล้วได้จังหวะครับ
นี่ เอาละครับบอกน่วงของวันครับพี่น้องนะครับบรรยากาศนี่นะครับหมอลำขึ้นแล้วขออนุญาตเอาปิดคลิปไปสักนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
สำหรับวันนี้ผู้ใดมักอยู่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ